เนี่ยไอ้พวกที่อ้างว่า กูตัวดำ กูผอมกูทำงาน กูกินข้าวน้อย กูอยู่บ้านธรรมดากูเล่นเกมเหมือนกัน แต่กูกินข้าวเนี่ย แล้วตัวกูอ้วนตัวกูใหญ่ กูอาบน้ำผิวกูขาวเนี่ยแล้วมึงมาเปรียบเทียบกับกูมึงทำกูเนี่ยมึงเห็นไหม เนี่ยคนที่พ่อกูไปเอาน้ำปัสสาวะมาใส่มาผสมในน้ำ ตอนออกไปประชุม น้ำเยี่ยวไอ้เหี้ยเนี่ยที่มันมาผสม ในน้ำให้กูกิน แล้วมึงเป็นใครกูถามหน่อย มาเสือกที่อะไรเรื่องครอบครัวกู อาณาเขตพื้นที่แถวเนี้ยทั้งนั้นน่ะมันเห็นผมไม่ทำงานแม่งก็บอก ไม่ควรกินข้าว แล้วมึงเสือกคุยอะไรด้วย ปัญหาภายในครอบครัวกูกูขัดแย้งกันในภายในครอบครัวกู ผู้นำประเทศแม่งเขายังด่ากัน กูเป็นพ่อลูกกัน เป็นแม่ลูกกัน กูทำผิดกูก็โดน นี่กูไม่ได้ทำผิดเหี้ยอะไรเลยกูอยู่ในบ้านกูเนี่ย พ่อกูเอาไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แจ้งนู่นแจ้งนี่ รอบที่พาแม่กูไปที่โรงพยาบาลเกษตร บอกไปกายภาพบำบัด เนี่ยแล้วพอเอามาปุ๊บมาบีบบังคับให้กูกินนู่นกินนี่กินนั่น พอแล้วมันก็มี น้ำขวดไหนที่ลดไปที่เขาไม่ได้กิน น้ำเนี่ยเขากรอกเนี่ยกรอกจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาไปไว้ในห้องเขาไม่กินน้ำในตู้เย็นนะครับพ่อผมแม่ผม กูไม่กรอกน้ำ เวลากูกินน้ำกูมากรอกน้ำตรงนี้กิน เขากรอกน้ำเสร็จน้ำลดกูเติมน้ำลงไปน้ำขึ้นมา เขาก็เอาน้ำเยี่ยวมาผสมเกิดน้ำเยี่ยวของไอ้พวกเหี้ยเนี่ย นะ ไปดูได้ไอ้เหี้ยเนี่ยแดกเหล้าหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วมึงเมามามึงมาเพี้ยนใส่กูเนี่ยฮะไอ้สัตว์ มึงบอกว่าแดกเหล้าไม่ผิดกฎหมายใช่ไม่ผิดกฎหมายแต่กูก็ไม่ได้แดกเหล้าแล้วทำไมกูต้องมาแดกเยี่ยวพวกมึง เนี่ยแกล้งทำเป็นกรอกน้ำเอาไว้ในตู้เย็น แต่น้ำจริงๆที่เขากินเขากรอกเขาไปไว้ในบ้านในห้อง เขาเอาน้ำเยี่ยวไอ้พวกเหี้ยเนี่ยไอ้พวกขี้เหล้าเมายาเนี่ยมาให้กูมาผสมให้กูแดก กูลงโพสต์ด่าไปว่า น้ำมีกลิ่นสาบ แม่งยิ่งทำพ่อกูแม่งก็ยิ่งทำ กูมีปัญหาในบ้านกูทะเลาะกันในบ้าน กูไม่ทำงานไม่ทำนู่นไม่ทำนี่ก็เพื่อประชดพ่อกู ให้เขาสำนึก ว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาไปแจ้งสิ่งที่เขาไปพูดกับเด็กเซเว่น ตรงหน้าโรงพยาบาล เกษตรวิสัย บอกกูบ้าอย่างงู้นบ้าอย่างนี้พยายามจะเอากูเข้าโรงพยาบาลเอาเข้าโรงพยาบาลจิตเวช แผนกจิตเวชในร้อยเอ็ด ในสมเด็จเจ้าพระยา กู หาหลักฐานกูโพสต์กูทำกูถ่ายรูปโพสต์พฤติกรรมของพวกเขาของพ่อกู ก็ไปนั่งรวมหัวกันบอกกูไม่ช่วยงานบ้านไม่นี่ และไอ้พวกชาวบ้านแถวนี้มาเสือกคุยอะไรด้วย ฮะ เนี่ยแล้วดูเนี่ยเสียงเขาหัวเราะเนี่ย หัวเราะชอบใจ พอน้ำมันลดน้ำที่กูกินเข้าไปนี่ กูพลาดกินเข้าไปพอลดแม่งก็ไปคุยกันหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกัก โอ้ไอ้ผู้ดีตีนแดง ไอ้ผิวพรรณสะอาดแดกน้ำเยี่ยวชาวบ้าน กูถึงได้เป็นตัวประหลาดกูถึงได้อาละวาดกูถึงได้บ้าคลั่งอย่างนี้ไง เนี่ยกูทำงานอยู่เนี่ย กรุงเทพ กินข้าวกินปลากินน้ำกินนม ออกไปทำงาน อาบน้ำแต่งตัวดี เห็นกูแดก ข้าวปลาอาหารดีก็ให้คนไปแกล้ง พยายามดึงตัวบีบบังคับทำให้กูไม่สามารถทำงานได้ไม่สามารถขับรถ รับส่งอาหารได้ ไม่สามารถขับรถรับส่งผู้โดยสารได้ ทำให้รถกูโดนยึดแล้วก็เอากูกลับมา กลับมาก็มาบีบบังคับเงี้ยให้กูกินนู่นให้กูกินนี่ให้กูกินนั่น มียามาผสม กูลงโพสต์ไป ก็ไม่เอายาผสมแล้วทีนี้เอาน้ำขี้น้ำเยี่ยวชาวบ้านมาผสมให้กูแดก แล้วกูเป็นเหี้ยอะไรทำไมกูต้องแดก เห็นกูอยู่กรุงเทพกูแต่งตัวดีกูทำงานกูมีกินกูกินดีกูกินในห้างกูกินอาหารอย่างดี ราคาแพงๆรู้ไหมที่กูกินอย่างนั้นน่ะเพราะอะไร เพราะอาชีพกูเนี่ยขับโบ๊ทขับไลน์แมนเนี่ยกูต้องกินอย่างนั้น กูไม่กินอย่างนั้นชาวบ้านที่ไหนเขาจะขึ้นให้กูไปนั่งแดกน้ำกระท่อมเหรอใครก็จะกล้าขึ้นรถกู ข่าวก็ลงกันโคมโคมไอ้เหี้ย ปล้นน้ำกระท่อมจกเป้าสาว ปาร์ตี้น้ำกระท่อมแยกน้ำกระท่อมฆ่าเพื่อนกันตาย ฆ่าเพื่อนตาย กูยิ่งลงโพสต์กูยิ่งโดนไอ้สัตว์ กูไม่แดกเหล้า กูไม่แดกน้ำกระท่อม กูไม่ดูดกัญชากูทำงาน กูกินข้าวกูถ่ายวิดีโอรูปภาพกินข้าวลงโพสต์ใน YouTube เพื่ออะไร เพื่อที่กูจะได้มีงานในวันพรุ่งนี้ต่อไป เนี่ยและแม่กูไปนั่งเล่นไพ่กูไปนั่งถ่ายรูปภาพแม่งทั้งวงไพ่เลยนะเฮียรวมหัวกันมานั่งประชุมกัน กูนอนเล่นแต่เกมในบ้านกูไม่ทำงาน ก็บอกกูกลับมาอยู่บ้าน มานอนมากิน ไม่ทำงานไม่ทำหาอะไรเลย พอกูทำเนี่ยแม่งก็หาคนเข้ามาแบบเนี้ยแล้วก็มาดูอาการกู แกล้งก็มาทำงานกันแล้วก็มาดูอาการกู ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมทำเหี้ยอะไร หลังคาสังกะสีแม่งยังไม่ทันเป็นเหี้ยอะไรเลย รถมอเตอร์ไซค์กูที่กูใช้ขับโบ๊ทขับไลน์แมนที่ถูกยึด ก็เพราะไอเด็กวัยรุ่นพวกเพื่อนๆเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ย ในหมู่บ้านรอบๆเนี่ยสองสามหมู่บ้านเนี่ย รอบๆหมู่บ้านเนี่ย แม่งก็ไปโทรกัน เห็นกูทำงานตรงไหนมันลงไปทำงานกรุงเทพกันมันเห็นกูมันก็ โทรบอกกันเลย เอาแม่งเลยขับรถเบียดแม่งเลยเอาแม่งระงับแอปเลย ไม่ต้องให้มันมีงานทำให้มันกลับมากินยาอยู่บ้าน ขับเบียดกูกูโวยวายก็ด่ากู กูได้รถมาใหม่ๆกูขับรถแม่งมารยาทดีจะตายห่า แต่ขับเบียดกูตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะจนกูต้องขับเร็วแข่งกับพวกแม่งอ่ะ ติดตามกูไปวางยากูในร้านอาหารนู้นอาหารนี้ไปอ้างบอกเนี่ยลูกรู้จักกันอยู่บ้านนี้บ้านนี้หมู่บ้านนี้ในต่างจังหวัด พ่อแม่มันกุ้มใจ มันเป็นโรคจิตเวชมันไม่ยอมกินยาพวกผมเลยต้องเอายามานี่แล้วแม่งเอายาเหี้ยอะไรมาผสมบ้างก็ไม่รู้ให้กูแดกในร้านอาหาร ไปบอกตามร้านอาหาร ปัสสาวะกูออกมาได้เป็นสีเหลืองปัสสาวะกูออกมาได้เป็นสีเลือดนึง กูจับได้แม่งก็ พอกูจับได้ปุ๊บไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ในเขตเนี้ยแล้วแม่งพวกกันทั้งนั้นเลยรอบหมู่บ้าน รอบบ้านรอบหมู่บ้าน เข้าใจยังเนี่ยกฎหมายเนี่ย สามศูนย์เก้าเนี่ย บีบบังคับข่มขืนใจชาวบ้านเนี่ย บีบบังคับข่มขืนใจผู้อื่นทำให้ผู้อื่นอยู่ตกอยู่ในสถานภาพจำยอมเนี่ย กูลงโพสต์ไปก็ คนดูบางคนแม่งก็ไอ้นี่บางคนแม่งก็ โอ้ยเหี้ยลูกบ้านนี้ พ่อแม่มันยังบ่นพ่อแม่มันทำงานเนี่ยแกล้งทำงาน วัวควายออกไปเลี้ยงเนี่ยกูเห็นเอา ปล่อยวัวปล่อยควายออกไปเลี้ยงได้เอาไปเลี้ยงไหมไม่ได้เลี้ยง แกล้งเดินวนกวาดนู่นกวาดนี่กวาดนั่นสร้างภาพว่าทำงานเวลากูไม่อยู่ว่านอนอยู่บ้านสบายๆไม่ทำควยอะไรกันหรอก กูขับรถขับไลน์แมนไอ้เหี้ย น้ำกูนี่ซื้อมากูต้องแดกนี่ ขับรถหน้ากูตากแดดนี่หน้ากูดำหาว่ากูไปนั่ง กินน้ำกระท่อม กินบ้านพ่อเหรอไอ้เหี้ย คนติดตามดูกันแม่ง ดูมาดูกูตอนกูกินข้าวอยู่หน้าปากซอยบ้าน เห็นกูขับรถเข้ามาก็มานั่งตั้งกล้องอยู่ตึกตรงข้าม ก็เห็นเห็นอยู่ว่ากูไม่ได้แดกเหล้าไม่ได้ออกไปมั่วสุมไม่ได้กินไม่ได้ออกไปมั่วกินน้ำกระท่อม ไม่ได้ออกไปมั่วกินเหล้าไม่ได้ออกไปมั่วเล่นไพ่เล่นการพนัน ไอ้เหี้ย เนี่ยสาเหตุที่กูเถียงเนี่ยเรื่องรถเนี่ยโทรมาบอก แล้วไอ้เรื่องรถเนี่ย โทรมาบอกต้องเสียค่าส่วนต่าง กฎหมายปีหกหกเขาก็ออกมาอยู่ ทนายเขาก็ออกลงใน YouTube อยู่ ว่าเป็นการเลิกสัญญา เป็นการยึดรถคืน เรียกรถคืน กูไม่มีเงินส่ง กูพยายามหาเพื่อที่จะส่ง เขาก็บอกว่า ในเมื่อคุณไม่มีเป็นไม่มีเงินส่งคุณต้องเอารถมาคืน ก็ถือว่าเป็นการเลิกสัญญา เขาก็บอกว่า ไม่ต้องเสียค่าส่วนต่างอะไรใดๆทั้งสิ้นเมื่อคืนรถแล้วถือว่าเป็นการยกเลิกสัญญา ไอ้เหี้ยก็ยังโทรมาตามจิกกู เนี่ยคือเขารู้กัน เขารู้กันกับพวก ไฟแนนซ์พวกไอ้นี่พวก ร้าน รถมอเตอร์ไซค์ แล้วกูซื้ออยู่ในสมุทรปราการแล้วพ่อกูทำงานเนี่ย ร้านมันอยู่ในเขตพื้นที่สำโรงเนี่ย ทำไมเขาจะไม่รู้จักกันพ่อกูชื่อเสียงดังจะตายอยู่สำโรง ทำงานอยู่โตโยต้ามาเป็นสิบปียี่สิบปี สามสิบปีจนกูย้ายมาอยู่ที่นี่ตอนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกษียณตอนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่สิบห้า สี่สิบหก ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดตอนที่เขาเกษียณพ่อกูเกษียณ โตโยต้าตรงช้างสามเสียน ใครแม่งไม่รู้จักเขา เป็นถึงครูอาจารย์สอนอยู่ใน โรงงานโตโยต้าแผนกสีนุ่น พนักงานรุ่นอาวุโสนุ่น ตอนเอากูเข้าไปทำงานนี่เหี้ยรู้ก็รู้ว่าเอากูเข้าไปทำงานในโตโยต้าก็ บีบบังคับให้กูกินยาโรงพยาบาลจิตเวชกูไปนั่ง ขาสั่นมือสั่นเดินเหมือนคนเอ๋อปัญญาอ่อน แล้วก็บีบบังคับให้กูทำงานด้วย มันสมควรทำเหรอ และไอ้เรื่องยาเสพติดยาอะไรเงี้ยกูก็หยุดมาตั้งแต่ ตอนกูอายุยี่สิบปีนู่น ตอนกูไปเป็นทหารเกณฑ์นู่น แล้วก็มาสร้างฉากสร้างเรื่องว่ากูนู่นอาละวาดโวยวายคลั่งยา โดนยาม้ายาบ้ากินประสาททำให้ประสาทหลอนไปแล้วเสพยาม้ายาบ้าเยอะ พฤติกรรมเขาทั้งนั้นเนี่ยเครียดเขาเครียดของเขาเอง เขาไม่ให้ไม่พอแถมยังทำร้ายกูอีก ดับอนาคตกูอีก เนี่ยเด็กวัยรุ่นขับผ่านไปเนี่ยโทรศัพท์กูเนี่ยแม่ง ตำรวจตำรวจเนี่ย มันรู้หมดอะมันแฮ็กได้หมดอะ ไอ้เหี้ยพอกูจับได้ว่าเอาน้ำปัสสาวะมา กูลงโพสต์ใน YouTube แบบนี้ เขาก็แกล้งบอกใครใครทำไม่มีใครทำหรอกมันคิดไปเองมันบ้าไปเอง เนี่ยมันก็กลายเป็นหลักฐานว่ากูสติไม่ดี ไปกล่าวหาผู้อื่นอีก แล้วมึงดูเขาลุมกันดิ กูถึงอยากให้มีกรรมการนอกหมู่บ้าน นอกอาณาเขตพื้นที่เกษตรวิสัยนี้ด้วย เข้ามาตรวจสอบเข้ามาดูพฤติกรรมเขา แอบเข้ามาถ่ายรูปภาพเลยผมส่งรูปภาพไปให้เนี่ยบ้านหลังไหนหลังไหนทำอะไรทำอะไรมั่งเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่มาทำกูอย่างนี้ กูหยุดเสพยามาตั้งแต่ตอนกูอายุยี่สิบปีตอนนี้กูสี่สิบหกปี กูปฏิบัติตัวดีมากูแก้ไขตัวมา เพื่ออะไรเพื่อที่กูจะได้มีงานทำไม่ใช่กูต้องมานั่งมานอนอยู่อย่างนี้แล้วก็มานั่ง ให้เขาเอาเหี้ยอะไร บีบบังคับให้กูกินนู่นกินนี่กินนั่น แล้วดูได้เหี้ย สุขภาพร่างกายเขาผอมเงี้ยตัวดำเกรียมเงี้ย แดกเหล้าเงี้ยฮะแล้วกูไม่แดกเหล้า แล้วมึงเอาน้ำปัสสาวะมา มาให้พ่อกูแล้วมาให้พ่อกูมาผสมในน้ำให้กูแดก ไอ้เหี้ยกูไม่ทำงานกูไม่แดกเหล้ากูก็อยู่ของกูแต่ในบ้านและนี่มันก็บ้านพ่อบ้านแม่กูและกูมีสิทธิ์และกูก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรผิดกฎหมายด้วย เดี๋ยวเอาน้ำเยี่ยวคนนู้นเดี๋ยวเอาน้ำเยี่ยวคนนี้พอเห็นกูอาละวาดลงโพสต์ลง YouTube มาเดี๋ยวเอาน้ำเยี่ยวคนนู้นมาให้มันกินเดี๋ยวมันก็หาย หายบ้านพ่อไงสัตว์